ท่านผู้ชม ไม่มีเวลามากกว่านี้แล้วก็มา เรามีความคิดความเห็นอะไรเพิ่มเติมไหมน้องไบร์ทที่จะเอามาบอกกับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งอ๋อ มีเรื่องนี้ คุณเปิ้ลนะ
อ๋อ คุณเปิ้ลไอริณ
เออแจ้งท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง มันเกิดอะไรขึ้นเหรอเหมือนกับได้รับ การติดต่อให้ไปงานไพรด์ใช่ไหม
ค่ะ แต่ว่าคุณเปิ้ลบอกว่าผู้จัดงานเนี่ยมาตัดสิทธิ์ของคุณเปิ้ลจริงๆตกลงกันเอาไว้สี่อย่าง คือต้องขึ้นร้องเพลงบนเวทีด้วย จะต้องพบนักข่าวด้วย จะต้องร้องแห่ไปตามถนนด้วย แต่ปรากฏว่าผู้จัดงานบอกว่าให้คุณเปิ้ลเนี่ยไปแค่ที่สยามเลยที่เดียว
ไม่ต้องไปที่สนามสุดทุกเป็นจุดเริ่มต้นซึ่งตรงนั้นคุณเปิ้ลตั้งใจว่าจะไปร้องเพลง
ค่ะ
แต่ในเวลาต่อมา เปิ้ลก็รู้สึกใช่ไหมน้องไบร์ทว่า สงสัยมันต้องมีเบื้องหลังนะ
น่าจะเป็นเพราะว่าเธอออกมาแสดงจุดยืน เรื่องการเคารพสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็ยึดมั่นในการปกป้องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือเปล่า
แล้วเธอก็บอกต่อมาโอ้โหมาเห็นทีหลังนี่ดีแล้วที่ไม่ได้ไปเพราะถ้าไปก็จะตะโกน save หนึ่งหนึ่งสอง รวมถึงดูจะเป็นการจัดงานที่อิงกับการเมืองหรือไม่ประการใดในพื้นที่นี้ อ่ะฟังดูแล้วยืนยันใช่ไหม สนับสนุนลุงตู่
ค่ะ
ต่อเนื่องลุงตู่ดีมาก
วันนี้เปิ้ลพูดเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยเหลือเปิ้ลเอาไว้ไม่ให้เปิ้ลต้องไปงานนี้ งานที่มีเจ้าภาพงานเป็นตระกูลที่รัฐบาลต้องเข้าไปทำรัฐประหาร เพราะว่าเงินมันเหลือในคลังศูนย์บาทแล้วอะ คุณสร้างหนี้ไว้ แปดหมื่นสี่พัน ล้าน ตอนนี้รัฐบาลต้องจ่ายหนี้ข้าวของคุณอะชาวนาที่ผูกคอตายไปอะรัฐบาลต้องมาแบกรับภาระเดือนละ สามหมื่น ล้านเนี่ยมันใช่หน้าที่ของพวกเราไหม ที่เปิ้ลจะต้องไปนั่ง support เขาอะอย่าเป็นอัลไซเมอร์ค่ะจำกันให้ได้ดีแล้วที่เปิ้ลไม่ไปยืนแผ่นดินเดียวกันหนักแผ่นดินค่ะตรงนั้นเปิ้ลไปไปยืนไม่ได้หรอกเปิ้ลกับบิ๊กตู่อาจจะเหมือนกันตรงนี้แหละอยากพูดอะไรก็พูดความจริงก็เป็นความจริงอีกอย่างที่เปิ้ลไม่ได้อยากจะตอบเพราะว่าเปิ้ลเองไม่ได้เป็นหุ้นสื่อบิ๊กตู่เข้ามาตอนที่เงินเหลืออยู่ศูนย์บาทตอนนี้กลายเป็นที่สิบสองของโลก
ชมฮะก็เป็นความคิดความเห็นซึ่งก็สะท้อนออกมาเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควร